คลิปนี้จะมาตั้งเวลานะครับ ให้มันเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ตอนนี้เที่ยงยี่สิบเจ็ดนะครับ ผมจะทดสอบ เปิดที่ เที่ยงครึ่งแล้วกันนะ ออนที่เที่ยงครึ่งนะครับ ออนที่เที่ยงครึ่งนะ ออนเที่ยงครึ่งแล้วก็ออฟที่ ออฟที่เที่ยง สามสิบห้าแล้วกันนะครับ ก็คือ ใช้ห้านาทีนะ ออนเที่ยงครึ่งนะครับ ออฟที่ เที่ยงสามสิบห้านะครับ โอเค เวลาณปัจจุบัน เที่ยงยี่สิบเก้านะครับ โอเค เที่ยงครึ่งมันก็จะทำงานนะ เดี๋ยวเรามารอดูนะ รอดูนะ เที่ยงครึ่งทำงานแล้วก็ เที่ยงสามสิบห้าหยุดทำงานนะครับ นี่ก็เป็นหัวใจอีกตัวหนึ่ง ของ ระบบโซล่านะครับ ที่ใช้ timer charger เป็นตัว control นะ เที่ยงครึ่งหรือยัง ปึ๊บ เที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่งแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ เที่ยงครึ่ง ปั๊มก็จะทำงานแล้ว มันจะไป off อีกทีก็ประมาณเที่ยง สามสิบห้านะครับ เพราะว่าเราตั้งค่าไว้เมื่อกี้นะฮะ นะ เที่ยงครึ่งมันก็ทำงานนะครับ มันจะไป off อีกทีก็เที่ยง สามห้านะครับ